อันนี้จะทำอะไรนะข้าวเหนียวมูน
ข้าวเหนียวมูน
ข้าวเหนียวมูนมีอะไรมั่งคะ
มีกะทิน้ำตาลแล้วก็เกลือค่ะ
ใส่เกลือด้วยนั่นเห็นไหมเมื่อกี้ไม่ยอมบอก
กะทิน้ำตาลเกลือ
อะไรไม่ยอมบอกอะไรพี่
ว่าใส่เกลือ
เอา <laughs> โอ
<laughs>
้
อืม
มันถึงได้กลมกล่อม
อืม
เออ
ข้าวเหนียว
พี่ทำไม่ได้ใส่บอก
ไม่ได้ใส่ก็ไม่รู้
อืม ทำเป็นข้าวเหนียวมูนนะคะข้าวเหนียวมูน
แล้วต้องเคี่ยวให้น้ำตาลละลายค่ะ อันนี้ก็ต้องแบ่ง โรยหน้า
อ๋ออ๋อ
แล้วยังไงถึงจะรู้ว่าหวานพอ
ไอ้นั่นคือกะทิหัวกะทิใช่ป่ะ
เออ มัน
หัวกะท
ไม่หัวเท่าไหร่หรอกเนี่ย
ิ
พี่ก็แบ่งจากนี่
อืม
ละลายแล้ว
อืม
ใช่ละ
แล้วทีนี้ก็จะเอาข้าวเหนียวลงใช่ป่ะ
มันใหญ่หลายพ่อพี่นะ
อ๋อไม่ได้เอาลงหม้อเหรอพี่ไม่ได้เอาลงมากวนในหม้อป่ะ
บอ
อ๋อเอาไปนู่นเลย
หลายโผดบ่พี่ว่า
บอกแล้วเดี๋ยวมันก็อืดลูกเกดวะ เดี๋ยวก็เหนียวก็อืดขึ้น มูลค่ะมูล
มูล
ข้าวเหนียวมูนวันนี้พิเศษหน่อยคือมันมีไอ้นั่นด้วย
มีอะไร
เออ
สีสัน
เออมันมีสีเขาเธอข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวลำจ้ะ
บอก ข้าวเหนียวดำ
เอาฟอยล์มาปัดพี่โอ้
ทีนี้ก็เอา
ไม่ใช่
ก็ฟอย
พลาสติก
นี่ไง
ก็บอกว่าฟอย
พลาสติกค่ะ
เออ
อืม
เอาครอบไว้แล้วก็ทิ้งไว้
จ้า
กว่าจะได้กินก็อีกเป็นชาติหนึ่ง
<laughs>
<laughs> รออีกหนึ่งชาติแล้วเราก็จะได้กินกันโอเคไหมโอเคค่ะ